I chose the premium super resin.
Graphene High Gloss ครับ
เป็น super resin
กันรอยแนวจุดปะทะครับ Double Shine ครับ
ฟิล์มใสกันรอยเซตบี Platinum Series
โปรแกรมเคลือบเซรามิกแบบผสมผสานฟิล์มใสกันรอยแนวปะทะหนึ่งในโปรแกรมที่ได้รับความนิยมสูงสุดและได้รับการยอมรับอย่างต่อเนื่อง ที่สุดแห่งความเงางามและการปกป้องครบทุกมิติจนหลายคนประทับใจตั้งแต่แรกเห็นและเชื่อมั่นในคุณภาพที่สัมผัสได้จริงวันนี้เราจะพามาเจาะลึกถึงเหตุผลว่าทำไมโปรแกรมผสมผสานถึงกลายเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของผู้ใช้งานทั่วประเทศที่เราดูแล
รถสีเดียวกันแต่ว่าของเรารอยเด่นขึ้นมาเลยอะ
เหตุผลที่หนึ่งความเงาและการรับประกันความเงา สองโปรแกรมที่ผ่านการเตรียมผิวสูตรพิเศษแบบ Mirror Finish ขับความเงาออกมาอย่างมีมิติเงาดุจกระจกสร้างความแตกต่างชัดเจนเหนือมาตรฐานทั่วไปสามารถรับรู้ถึงความโดดเด่นด้วยตาเปล่าพร้อมรับประกันความเงายาวนานตลอดระยะเวลาการดูแลมั่นใจได้ว่ารถของคุณจะคงความเงางามราวกับวันแรกเสมอเหตุผลที่สองผลิตภัณฑ์และความครอบคลุมกาฟิน High Gloss สูตรผสมผสานกราฟีนเข้มข้นกับนาโนโพลิเมอร์ระดับนาโนโมเลกุลทำให้เนื้อฟิล์มเคลือบแนบสนิทกับผิวรถได้อย่างสมบูรณ์แบบให้ทั้งความแข็งแรงและความยืดหยุ่นในเวลาเดียวกันและประกันความเงาสูงสุด ห้า ปีและปกป้องได้ยาวนานถึง เจ็ด ปีเต็ม Super Resin เรือธงแห่งนวัตกรรมเคลือบเซรามิกที่ออกแบบระบบชั้นฟิล์มแยกชั้นเชิงวิศวกรรมเริ่มจากกราฟีน base เข้มข้นทำหน้าที่เป็นเกราะเสริมความแข็งแรงให้กับชั้นแลกเกอร์ยึดเกาะแน่นทนทานได้มาตรฐานที่ลึกสุดเสริมด้วยไพเล็กโบโลฟีนโครงสร้างคาร์บอนเชิงวิศวกรรมที่รวมคุณสมบัติของซิลิเคตให้ความใสเงาและเสถียรสูงสุดเกิดเป็นฟิล์มเคลือบที่ทั้งแข็งและยืดหยุ่นในเวลาเดียวกันพร้อมรับประกันความเงาสูงสุด เจ็ด ปีและการปกป้องสูงสุด เก้า ปีเต็มครอบคลุมทุกจุดของรถเคลือบกระจกล้อแม็กห้องเครื่องพลาสติกภายนอกรวมถึงภายในห้องโดยสารแบบ Premium Protection ที่ช่วยปกป้องคราบครีมกันแดดและมลภาวะภายในได้อย่างมีประสิทธิภาพ
มันล้างรถง่าย เช็ดรถก็ง่าย มันทำให้รถเงาขึ้น
เหตุผลที่สามงานหลังการขาย
บริการดูแลหลังการขายนี่เต็มร้อยเลยครับ
หนึ่งในจุดแข็งที่สร้างความประทับใจและเสียงตอบรับมหาศาลคือระบบการดูแลหลังการขายที่คุ้มค่าจริงแบบไม่มีเงื่อนไขด้วยระบบ Recoat Service ล็อกความเงาและการปกป้องให้กลับมาเหมือนวันแรกด้วยการปรับสภาพผิวและเคลือบซ้ำทุกชิ้นงานทำให้ความเงาและประสิทธิภาพการปกป้องขึ้นกับเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือเหตุผลว่าทำไมลูกค้าหลายคนถึงเลือกกลับมาดูแลซ้ำกับเราเพราะผลลัพธ์คือคำตอบที่ชัดเจนกว่าคำโฆษณา
หกปีกว่าเลยล่ะ
Four years, four years.
ทำมาห้าคันแล้วทั้งหมด
ตอนนี้ก็สามคันแล้วครับ
มองว่าคุ้มค่าครับ
เหตุผลที่สี่ระบบการเคลมอีกหนึ่งรายละเอียดที่เราให้ความสำคัญที่สุดเพื่อครอบคลุมตลอดระยะเวลาการใช้งานระบบเคลมออกแบบมาเพื่อดูแลลูกค้าในทุกสถานการณ์เพราะบางปัญหาไม่สามารถรอได้เราจึงมีระบบเคลมที่พร้อมรองรับทันทีไม่ว่าจะเป็นมลภาวะหนักสีรถหมองหรือกรณีทำสีมาใหม่ ทุกเคสได้รับการดูแลโดยทีมเทคนิคเฉพาะทาง เพื่อให้รถของคุณกลับมาสมบูรณ์แบบในเวลาที่รวดเร็วที่สุด
ทำสีฝากระโปรงใหม่หมดเลยแล้วสีมันทำมาเนี่ยมันไม่เนียนพอไม่เนียนปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าให้กลับไปที่ทำสีก่อนพอทำสีมาใหม่เสร็จทีเนี้ยมันมีปัญหาตรงที่ว่าการเคลมเนี่ยมันต้องเสียตังค์อ่าแล้วมันหลายชิ้นไงมันไม่ได้แค่ฝากระโปรงอย่างเดียวมันหลายชิ้นพอหลายชิ้นชิ้นละพันเนี่ยมันก็ถ้ารวมๆแล้วก็ประมาณห้าหกพันแล้ว
ทำกับที่นี่มาแล้ว สาม ปีค่ะ ประกันอยู่ทั้งหมดเนี่ยห้าปีก็เหลืออีก สอง ปีค่ะ ไปชนหนักมาค่ะ แล้วเขาก็บอกว่ายังอยู่ในรับประกันกลับมาลองทำที่นี่ต่อ สามารถที่จะใช้ได้จริง ยังรับประกันได้จริง เคลือบทำให้ใหม่ออกมาสวยงามเหมือนแบบเคลือบวันแรกเลย มั่นใจได้จริงๆค่ะ
เหตุผลที่ ห้า การผสมผสานเพื่อการปกป้องสูงสุด หลายคนอาจไม่รู้ว่าเคลือบเซรามิกเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถกันสะเก็ดหินได้ เราจึงพัฒนาโปรแกรมแบบผสมผสานเซรามิกบวกฟิล์มใสกันรอยแนวปะทะ เพื่อการปกป้องที่ครบทุกมิติ ทั้งสวยเงาและทน โดยฟิล์มที่นำมาใช้มี สอง ซีรีส์ยอดนิยม คือ Platinum Series และ Double Shine Series ที่มีคาแรคเตอร์ชัด ตอบโจทย์ทุกรูปแบบการใช้งาน Platinum Series ฟิล์มใสกันรอยคุณภาพสูง วัตถุดิบจากเยอรมนี ความหนาสูงถึง สองร้อยสิบห้า ไมครอน ปกป้องสะเก็ดหินได้ดีเยี่ยม ค่าเยลวิ่งต่ำ เหมาะสำหรับสายลุยที่ต้องการความทนทานขั้นสุด Double Shine Series ฟิล์มใสกันรอยที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับความเงาระดับ Mirror Finish ทั้งแข็งแรงและขับความเงาได้สูงสุดหนาถึง สองร้อยสิบห้า ไมครอน ตอบโจทย์ทั้งสายสวยและสายลุยอย่างลงตัว ระบบการติดตั้งแบบนี้ไม่ใช่ใครก็ทำได้ เพราะต้องอาศัยทั้งประสบการณ์และความเข้าใจลึกในงานจริง เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะจุด และรักษาความสมบูรณ์แบบของทุกพื้นผิว และสิ่งที่สำคัญที่สุด คือความซื่อสัตย์ในการแนะนำโปรแกรมที่เหมาะกับการใช้งานจริงของลูกค้า ที่เป็นหลักยึดสำคัญในการทำงานของเรา เพื่อให้มั่นใจได้ว่าสิ่งที่คุณเลือกคือความคุ้มค่าที่แท้จริง
ตอนนี้ผมแนะนำเพื่อนไปประมาณ สองสาม คนแล้วครับ เข้ามาทำทุกคนชอบที่นี่ทุกคนครับ แล้วก็ได้รับการแนะนำดีมาก
อย่าลืมปรึกษาเราก่อนตัดสินใจเลือกโปรแกรมดูแลรถครั้งต่อไป เพราะเราพร้อมมอบทั้งความสวย เงา และการปกป้องที่คุณสัมผัสได้จริง และคุ้มค่าในทุกการตัดสินใจ